หญิงแล้วแต่ว่าตั้งท่ากินข้าวแล้วแม่นบ่สิพากันออกไปนาเลยบ่ก้อนแก้วก้อนคำเผลอหลับฉันก็ไปปลุกเอารอบสองรอบก็บ่ตื่นเด้พอตะตื่นขึ้นมาว่าไดหูบ่ฉันนั่งพากเสียงอยู่ในห้องเนาะมันบอกฉันไปบ่นาสิไปบ่อืดอาดยืดยาดอยู่นั่นพะนะป๊าดคำนี้ฉันตัวคนสิเว้าปลุกไปสิบแปดรอบก็บ่ตื่นแค่ตัวฉันบ่น้ำมาสาด <laughs> ตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังมาหาเขียวหาขอดผู้อื่นก็เลยได้พากันไปนาเกือบสิบเอ็ดโมงก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานำกันสามคนพ่อแม่ลูกมาฮอดพุ่นน่ะพ่อปู่ฉันอยู่กลางไร่พุ่นน่ะเล่าก็ทำการก้นเหงาหากไม้มันก็สิเป็นหากต้นไม้ใหญ่จังซี่นะก็สิเอารถไถใส่เสียกดึงเอาอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตอนอยู่ทงไฮ่ทงนาเป็นได้หญิงเอ้ยอันนี้ก็คือธงข้าวเหนียวเด้นี่กำลังถอกแต่บ่ทันได้ถอกดีปานใดดอกและอันนี้ตัดมาทางนี้อันนี้บ่เป็นธงธรรมดาได้เป็นเบิงเลยมันก็คือเบิงข้าวเจ้าเพราะว่าหยังตีแม่ย่าฉันบอกว่าปีนี้เฮ็ดข้าวเจ้าหลายก็ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ก็สิได้หลายอุ้งอยู่ดอกแต่ว่าข้าวเจ้านี่ก็สิได้ออกฮวงเบิดแล้วฤกษ์งามยามดีในการเกี่ยวข้าวเจ้าเราก็สิบอกว่าประมาณเดือนพฤศจิกาถัดมานี่ก็สิเป็นอ้อยแม่ย่าฉันอุ้ยงามบักคักจากนั้นสองแม่ลูกก็พากันหาเลาะเก็บบักเขียบบักเขียบนี่ก็สิเป็นหุ่นสุดท้ายแล้วล่ะหญิงแต่ว่าฉันกับอีหลาก้อนแก้วก้อนคำน้อยก็สิหาฮ้อนหาลีเอาโอ้บ่แม่นหาลี <laughs> เว้าคือจังเอาแตะใบเนาะหาเล็มเอาหน่วยมันและนี่เล็มไปเล็มมากับพ่อหน่วยสุกหญิงฉันสิบอกว่าก้อนแก้วก้อนคำน้อยฉันนะอยู่เฮียนอยู่บ้านมันบ่กินได้บ่เขียบแต่ว่าถ้ากินคาต้นจังซี่มันผัดกินผู้ใดเป็นคือลูกฉันแน่เนี่ยคันบ่แปลกคนก็บ่แม่นลูกดุจจ๋าพาแซ่บบ่ติ <laughs> อันนี้ก็สิพากันย่างเก็บนำกันลองซองลองซองสองคนพ่อแม่ลูกหน่วยดิบก็สิเก็บไว้เพื่อไปกินระยองส่วนพ่อหน่วยสุกก็พากันยืนกินแม่นคาต้นนี่ล่ะเอามันบ่หวานขึ้นตากะหม่องให้มันได้ตัดขาโลดบ่ติ <laughs> หลังจากเก็บบ่เขียบได้พ่อแล้วสองแม่ลูกก็สิย่างมาทางคู่สาคู่สานี่ก็สิบ่แม่นสาเจ้าของเด้สาหน้าผู้อื่นแต่ว่ามันติดอยู่หน้าเจ้าของก็เลยทำท่าย่างไปแล้วก็ฮ้องบอกว่าขอผักบุ้งแหน่เด้อจ้าแต่ก็บ่มีผู้ใดตอบรับดอกถือว่าขอแล้ว <laughs> บ่ได้แตกต่างจากลักเลยค่ะบ่รู้หญิงจักเป็นหยังมาหน้ายามใดมูฟออนจากผักบุ้งอันนี้บ่ได้ถามว่าเก็บไปแล้วจักสิเฮ็ดเมนูหยังบ่รู้เก็บไปก่อนบางที่เก็บไปใส่โอ่งไว้เป็นห้ามื้อสิบมื้อจนมันโป่งหากก็มี <laughs> เก็บผักบุ้งมาแล้วก้อนแก้วก้อนคำนั่นก็มาจากซอยพอก็สิซอยพ่อปู่ดึงเอาเหงาหากไม้นั่นละหลังจากนั้นนางว่าในหูบ่พาฉันพาไปย่างรอยามตรงแล้วเบิ่งอีนี่ย่างคันแท้ขนาดคันแท้เรียบๆได้สู่ความเคียมของมันย่างไปกับขาพลิก <laughs> มาเบิ่งฉันสิยามสู่เบิ่งสิมันคือพ่อปู่บ่และนี่ตรงแรกเจอแต่ความว่างเปล่าค่ะว่ามันยังดอกพ่อปู่แล้วยามไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะสู่จากนั้นก็สิย่างมาทางห้องเมียงทางห้องเมียงนี่ก็สิปลูกต้นมะเขียบไว้อยู่เด้แต่ว่าปัญหาบ่ได้เอาแนวมาใส่จากนั้นก็มาพ้ออีกแล้วตรงที่สองยกเบิ่งแล้วปลาบ่มีมีแต่แต่หอยเชอรี่แม่นสู่พากันมาอยู่อีหยังกระดอกกระเดียแท้ <laughs> หลังจากนั้นก็สิย่างมาที่สาหน้าเจ้าของก็มาพ้อแม่ย่าฉันกำลังยกสะดุ้งอยู่แม่ย่าฉันบอกว่ามาแม่สิพายกสะดุ้งเพื่อได้ปลาใหญ่ไปกี้กินอยู่เทิงเถียงนาเฮากินกี้ปลากับตำบักหุ่งอุ้ยเข้ากันบ่ค่ะแล้วเบิ่งยกสะดุ้งขึ้นมาแต่ละบาทได้ปลาหยังวะติได้ปลาสลิดน้อยแต่ว่าเขาเอิ้นปลาสลิดน้อยคือปลาขี้เดิดใหญ่คันว่าปลาสลิดมันคือเป็นสีขาวๆแต่กะยาปลาหยังก็เอาคือเก่าล่ะ <laughs> แม่ย่าฉันยกแต่ละบาทก็ได้เทละโตสองโตก็สิเก็บสะสมกันไปนั่นล่ะที่แรกก็ว่าสิบ่เอาเด้แต่ว่าปัญหาย่านบ่มีแนวกินเที่ยงเพราะว่าหยังติห่อแต่แกงหน่อไม้ส้มมามื้อเช้านี้ <laughs> จากนั้นก็พากันขึ้นมาเถียงนาฉันก็ย่างไปเก็บบักพริกที่แม่ย่าแล้วปลูกไว้ข้างเถียงนานั่นล่ะปุ๋ยที่ใส่บักพริกงามคือหยังวะติแม่ย่าฉันบอกวางไดหูบ่มองหันน่ะมองกองขี้น้องมิวเด้ปะนะ <laughs> เว้าเห็นภาพบักคักสู่ที่แรกฉันก็บ่เชื่อดอกแต่ว่าลูกสาวฉันมันว่าใช่ใช่หนูไปขี้ตรงนั้นแหละป้าสัมพ่อบักพริกมันงามกว่าดอกเนาะลูกหลา หลังจากนั้นฉันก็ย่างไปปิดบักฮุ่งอยู่ข้างเถียงนาก็สิมาทำการฝานการย่ำบัดนี้หญิงเอ้ยฉันสิบอกว่าไปย่างเลาะทง สามสี่ รอบกลับมาพอแต่มาเปิดผ้าฮีหน้าออกหญิงแอร์ที่อยู่ออฟฟิศเปิดยี่สิบเอ็ดองศาก็ยังบ่เย็นทอมันสิเป็นความเย็นแบบสดชื่นเย็นแบบธรรมชาติจังซี่น่ะเป็นความเย็นที่สามารถสูดอากาศได้เต็มปอดบ่ต้องย้านว่ามีมลพิษหรือว่าสารเคมีอีหยังเข้าไปในปอดเลยแต่ว่าปัญหาขิวควันไฟในการดังไฟปิ้งปลานี่ติสูดเข้าไปเต็มปอดเทิงแสบตากระพอง <laughs> แม่ย่าฉันแล้วก็เอาแกงหน่อไม้ส้มที่ห่อมาจากเฮียนมื้อเช้านั่นล่ะไปทำการอุ่นพอดีกี้ปลาก็เสร็จแล้วจากนั้นแม่ย่าฉันแล้วก็ไล่ขายฉันเปิดร้านตำบักหุ่งคือเก่าตำบักหุ่งมื้อนี้ของเฮาก็สิมีบักกอกสดนำเด้บอกเลยว่าหญิงตำบักหุ่งใส่บักกอกนี่อุ้ยหอมบักคักความแตกต่างมันเห็นได้ชัดเลยเด้เอาจริงๆบักกอกแซ่ฟิตน่ะถึงแม้ว่าเนื้อมันสิคือเก่าแต่ว่าความหอมมันประสู่บักกอกที่หล่นมาจากต้นสดๆบ่ได้แหมเอาอีกแล้วบัดนี้คกอยู่หน้าคกน้อยอีกแล้วตำบักหุ่งแต่ละเที่ยจะมันอุจุอาจะทุลักทุเลแต่มันก็บ่เกินความสามารถชะนีดุดดอกคันแม่นมันหล่นคกก็ตำจักสองคกก็ได้ตัวแต่ปัญหาคกที่สองมันสิแซ่บบ่วะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็กินแค่สี่คนตำซ้ำนี่พอละให้กิน feel แบบว่าญาติกันกินจังซี่นะมันจังสิแซ่บว้ายเป็นจังไดล่ะตำบักหุ่งใส่บักกอกหอมไปสามบ้านแปดบ้านบ่ค่ะตอนเฮาไปยามตรงเฮาก็ได้กระปูน้อยมานำเด้ สามสี่โตเฮาก็สิมาแกะกินสดๆแบบนี้เลยกรมอนามัยโลกเห็นก็อย่าด่ามาเด้อฉันบ่ได้กินบ่ก้อนแก้วก้อนคำกินต่างกันหม่องใดวะ <laughs> นี่ค่ะกี้ปลาของเฮาเป็นตาแซ่บบ่กับข้าวที่เฮาไปกินหน้ามื้อนี้ก็สิมีตำบักหุ่งกี้ปลาที่แม่ย่าฉันยกสะดุ้งมาจากสาวังหันนั่นล่ะแล้วก็แกงหน่อไม้ส้มที่ห่อมาจากเฮียนผักกินกับก็สิมีผักบุ้งที่เก็บมาจากสาวังหันวงเล็บสาเพิ่น <laughs> แล้วก็สิมีผักขาเก็บอยู่ข้างเถียงนาหลังจากกินข้าวแล้วก็นี่ค่ะตบท้ายด้วยของหวานของหวานของเฮาก็บ่แม่นหยังดอกค่ะลำอ้อยยำเอาน้ำหวานมันบอกเลยว่าหวานขึ้นตาเลยล่ะ <laughs>